ถ้าต้องการความสำเร็จนะครับ การเป็นทีมเนี่ยสำคัญไหม สำคัญมากครับ และทีมคืออะไรทราบไหม ทีมคือ together everyone achieve more รวมพลังกันเราจะได้รับความสำเร็จเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มันมีความหมายคำว่ารวมพลังหรือว่า unity ในนั้น U N I T Y เนี่ยนะฮะ U ก็คืออะไร uplift each other นะครับ เรานะฮะยกย่องซึ่งกันและกันพอเรายกย่องซึ่งกันและกัน เราจึงต้องฟังคนเขาด้วยครับ การที่ขัดแย้งกัน เพราะเราไม่ได้ฟังคนอื่นเขา แต่ถ้าเรา uplift each other นะครับ ยกย่องซึ่งกันและกัน เมื่อมีคนพูดต้องมีคนฟัง N อันที่สองก็คือ need each other เราเนี่ยฮะจำเป็นต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงนะ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะเก่งทุกๆอย่าง ทุกๆด้านทุกๆแบบ จริงไหมครับ เราจึงต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ คนนี้เติมเต็มซึ่งกันและกัน เราจึงต้อง need each other อันนี้เป็นทีมมาแล้วครับ I นะฮะก็คือ intimately intimate หมายถึงความใกล้ชิด สนิทสนมครับ เมื่อเราได้ลงเรือลำเดียวกันละเมื่อเรามีการสร้างทีมละ เราไม่ต้องเปิดใจที่จะให้เขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่คนรู้จักละ ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานแล้วนะครับ แต่ต้องการเป็นเพื่อนจริงๆของเราที่เรารับฟังเขาได้ และ T คือ teachable ครับ teachable หมายถึงว่ายินยอมที่จะถูกสอนได้ ยอมที่จะเป็นนักเรียนหรือยอมเป็นผู้ฟังของเพื่อนเรา Y ตัวสุดท้ายก็คือ yield แปลว่ายอมให้ หลายครั้งเพราะเรามีทิฏฐิอยู่เนี่ยเพราะเราไม่อยากเป็นผู้แพ้เนี่ยนะครับ คุณต้องการความสำเร็จจริง ๆ ในชีวิต คุณต้องมีทีม และข้อที่ ห้า ครับ U N I T Y yield ก็คือยอมให้ครับ ต้องยอมลดลาวาศอกครับ และเมื่อคุณยอมลดลาวาศอก ยอมทั้งหนึ่งก้าวทีมยังคงเป็นทีมต่อไป และทีมสุดท้ายก็จะเป็น together everyone achieve more เราจะมีผลลัพธ์ร่วมกันที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ
A four S Answer for Success.